เราอยู่ที่พิษณุโลก หน้าวัดจันทร์ตะวันออก ถนนคนเดินพิษณุโลกจะมีเฉพาะวันเสาร์ เป็นถนนคนเดินที่ใหญ่มาก ของกินเยอะมาก ปลาปลาหมึกกับหมูไก่
พี่ต้องถ่ายชื่อร้านไปด้วยนะ
<laughs>
โฆษณาไปในตัว
อ๋อ มีจระเข้ด้วย ดูเหมือนจะเป็นร้านที่ popular ที่สุดในตลาดนะ เราสั่งเนื้อไม้หนึ่ง คือจะกินหลายๆอย่างก็ต้องกินอย่างอันนี้จะอร่อยเนาะ คนบอกว่าเนื้อร้านนี้อร่อยมาก รอเนื้ออย่างเดียวเนื้อยังไม่ขึ้น รอเลยเนื้อขึ้นมาแล้ว มีหมี่พันด้วย หมี่พันพิษโลก มีแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อย
สิบบาทสิบบาทลูกชิ้นจ้า
ร้านนี้ปลอกคอสัตว์เลี้ยงพวกปลอกปอมปอม น่ารักมาก
ดูก่อนได้ค่ะกระดิ่งน้องหมา
เยี่ยมก่อนเยี่ยม
เดินไปรอตรงนู้นนะ
คาถา ไม่
<laughs> มีร้านขนมปังแบบนี้ด้วย แล้วก็มี มีที่นวดด้วยนะเนี่ย <laughs> โอเค
รับเลยดีคะ